สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจมิตซูโปรปังสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วค่ะสำหรับรถ Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำคันนี้นะคะ ราคา เก้าแสนหกหมื่นหกพัน บาท แต่งจัดเต็มมากๆเลย แต่จะแต่งแบบไหนเดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ ค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ อยากจะให้ลูกค้าได้ชมกันเลย คันนี้จัดเต็มมากๆเลยนะคะ เริ่มจากจุดแรกเลยนะคะ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือโลโก้มิตซูนั่นเองใครที่ดูอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นสีโครเมียมเนาะแต่สำหรับคันนี้นะคะ เราทำการพ่นสีให้กับลูกค้าด้วย รวมทั้งคิ้วครอบไฟหน้าด้วยนะคะ อันนี้เราก็ทำการพ่นสีให้เราไม่ได้ใช้เป็นงานแรปนะ ใครที่อยากได้แบบนี้นะคะ แจ้งเราได้เลยนะสำหรับการพ่นสีกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตรงนี้เราก็มีกล้อง สามหกศูนย์ ให้กับลูกค้าด้วย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับกล้อง สามหกศูนย์ และยังไม่พอนะคะสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันด้านข้างมีอะไรอีกเด็ดๆบ้าง และสำหรับด้านข้างนะคะ คิ้วกันศาสตร์เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ามือนะคะ เราก็ติดเป็นเบ้ามือเทพให้กับลูกค้าเช่นเคย แต่มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือมือจับเปิดประตูตรงนี้นะคะ เราทำการพ่นสีด้วยเช่นกัน ด้านหน้าก็พ่นสี ด้านข้างก็พ่นสีด้วยนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate ค่ะ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ความเข้มอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ และในส่วนของด้านหูกระจกนะคะ เรายังเพิ่มความปลอดภัยในส่วนของกล้อง blind spot ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเตือนจุดอับสายตาเวลามีรถวิ่งแซงนะคะ หรือว่ามีรถเข้ามาระยะกระชั้นชิดในส่วนของมุมด้านข้างด้วยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆ เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้ามากๆเลยค่ะ อ่ะยังไม่จบ ต่อกันในส่วนของบันไดด้านข้างบ้าง บันไดด้านข้างของเรานะคะทำการติดตั้งให้กับลูกค้าแล้วโดยการยึดน็อตด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ บันไดตัวนี้นะคะใช้งานได้จริงเลย รับน้ำหนักได้จริงนะคะ สามารถเหยียบขึ้นลงตัวรถได้จริงด้วยอ่ะยังไม่พอในส่วนของด้านบนนะคะ นี่เลยเท่ๆเก๋ๆแบบนี้นะคะ และตัวนี้นะคะคือ rack หลังคาแคลรี่บอยนะคะ ตัวนี้มีขนาด หนึ่งจุดหก เมตรนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบ rack แบบนี้นะคะ แจ้งได้เลยเราติดตั้งให้ด้วย ตอนนี้บอกเลยแคมเปญพิเศษแน่นอนสำหรับการแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ใครที่ชอบในคันนี้นะคะ จองเข้ามาค่ะ รับรองคุณจะได้ของแถมแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ มาต่อกันในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเราก็เพิ่มออปชันเข้าไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ซึ่งเซ็นเซอร์ของเรานะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดไปเลย แถมกันจุกๆไปเลยนะคะ และยังไม่พอสิ่งที่ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะคะ นี่เลย ตัวเด็ดของเราเลยนะคะ นั่นก็คือประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ประตูท้ายของเรานะคะ เป็นประตูท้ายใช้เป็นกล่องทองนะคะ รับประกันให้ลูกค้าถึง สอง ปีด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะคะ เราใช้ตัวโช้คที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นทำให้การใช้งานนะคะ มีความ smooth มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และในส่วนของพรมนะคะ เราก็แถมให้กับลูกค้าเป็นพรม วี ไอ พี แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกสีได้เลยนะคะ เรามีสีให้เลือกทั้งหมด สิบสาม สีด้วยกันเลย นี่คือออปชันด้านหลังนะคะ ใครที่ชอบดูได้เลยสำหรับคันนี้เลยนะคะ กับประตูท้ายไฟฟ้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และอีกหนึ่งจุดด้านหลังนะคะ ที่ลูกค้าอัปเกรดเพิ่ม อันนี้บอกเลยว่าจัดตามใจลูกค้ามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือที่ล็อกยางอะไหล่นะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างนี้เอง เราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับยางอะไหล่ด้วย ใครที่สนใจอยากจะติดตั้งในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะคะ สามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเราจัดให้ได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวล็อกยางอะไหล่หรือว่าอะไหล่เสริมเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะคะว้าวอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลย หน้าจอภายในของเรานะคะ เป็นคันแรกที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เคยสอบถามเข้ามานะคะว่าหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto ให้กับลูกค้าได้ด้วย เพลิดเพลินแน่นอนกับการเดินทางนะคะ และในส่วนของพรมนะคะ เราก็แถมเป็นพรม วี ไอ พี เจ็ด ดี พร้อมใยดักฝุ่นให้กับลูกค้าด้วย เลือกสีได้เช่นกันค่ะ ต่อกันที่ scuff plate ของเรานะคะ scuff plate ตัวนี้ก็เป็น scuff plate แบบมีไฟสองชั้นไปเลยค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านั่นก็คือ จอนั่นเองเป็นจอด้านหลังนะคะ ขนาด สิบสี่ นิ้ว อ่า นี่เลย เพลิดเพลินแน่นอนกับการเดินทางนะคะ แล้วบอกเลยว่าอุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เป็นเกรด วี ไอ พี ทั้งหมดเลยนะคะ หรือเป็นเกรดพรีเมียมนั่นเอง ซึ่งแน่นอนอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ เรารับประกันให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะคะ จอหน้าจอกลาง หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งใด ๆ ก็ตาม กรณีที่ลูกค้าเกิดปัญหาใดๆ สามารถติดต่อเข้ามาที่ไลน์ของฟรีได้เลยเพื่อแจ้งเคลมในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะออกรถภายในเดือนนี้หรือเร็วๆนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ค่ะ หรือติดต่อมาได้ที่เพจของเราเพจมิตซูโปรปังนะคะ พร้อมกับของแถมจัดเต็ม และอุปกรณ์อื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของโปรดอกเบี้ยนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษ โปรอุปกรณ์ของแถมนะคะ เข้ามาทักทายพูดคุยกันก่อนแล้วบอกเลยว่าคุณจะไม่พลาดโปรดีๆ และของแถมแน่น ๆ แบบนี้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ